ไปลองดู ถ้ามันจะเป็นของเรามันก็ต้องเป็นของเราครับฟิลิปลามซ้ำเปิดก่อนได้ปูดครับและนี่คือฟิลิปลามครับ เฮ้ยสนามดำ ขอละหนึ่งในนั้นขอเป็นฟิลิปลาม เสื้อขาว โอ้โหโรนัลดินโญ่ตัวแรก ชิบหายแล้ว เหลืออีกหนึ่งโอกาส หรือมา3เลย โอ้ทองแมงปอของจริงว่ะ900ทองหลังคาดำครับ มาละหนึ่ง ขอละตัวที่สอง ลามปะวะ เฮ้ย จัดไปดิฟิลิปลามครับผมเรียบร้อย โอ้โหแตกสอง
คอยเปิดแพ็คไม่เกลือต้องแมงปอช็อปลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์
โรนโยยิงเรียบร้อยครับโอ้โหทีเด็ดโรนัลดินโญ่ครับ เปิดมาตรงนี้แล้ว นี่เรียบร้อยครับจัดไป 2-2 ฟิลิปลาม assist แรกครับแล้วนี่กุลิตครับข้างในเรียกบอลแล้วโคเลอร์อีเชี่ยไม่ให้โคเลอร์ <laughs> โอ้โหได้ assist อีกแล้วครับฟิลิปลาม แล้วโคเลอร์ใส่เรียบร้อยครับนับหนึ่ง จัดให้โคเลอร์ มาที่กุลิตครับแล้วกุลิตเห็นข้างใน โค้งตรงนี้โดนอีกครับเอาจนได้ครับโคเลอร์มาแล้วครับนับหนึ่งครับได้สวนไปเลยครับโคเลอร์หลุดตรงนี้โคเลอร์มาเองโคเลอร์ไงโคเลอร์ขอลองซัดตุ้ม